สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆ มาพบกับเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปสั้นคลิปยาวกับยายนิตยา กับส้มสวยไม่สร่าง ส้มจ้าพิระเดย์อีกแล้วนะคะทุกคนมันเป็นคลิปที่ <laughs> ฮาแล้วก็ตลกมากทุกคนเอ้ยบางทีก็ไปลอกเข้ามาลอกไม่เนียนก็ทำใหม่ บางทีก็คิดเองนะ คิดเองก็ไม่ทะลุเป้าหรอกทุกคนสงสัย เอ ไอ ชอบลอก <laughs> ชอบให้เราไปลอกไอเดียคนอื่นแล้วก็มาดัดแปลงเอาอย่างนี้ ส้มกับยายนิดนะ ตั้งใจทำแล้วนำเสนอผลงานให้กับเพื่อนๆชมเลยนะยังไงแล้วถ้าเพื่อนๆชมแล้ว ถูกใจถูกใจแล้วชอบแล้วอยากเป็นกำลังใจให้เราสองคนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราได้นะจ๊ะ <laughs> ประมาณนี้ละแหมทุกคนอยากจะเจอ อยากจะเห็นก็มาที่หน้าช่องได้เลย บางทีแบบว่าอาจจะไลฟ์สดหน้าตาสวยๆ <laughs> ตรงไหนเนี่ยสวยสวยทุกตรง บางทีเราก็เป็นคนอารมณ์ดี มันก็เป็นเส้นบางๆ ระหว่าง คนอารมณ์ดีกับบอไม้สระอาไม่โทนะ <laughs> เออ มันก็ขำไปอะไรไป แต่มันก็เป็นตัวตนนะทุกคน ตัวตนของเราคืออย่างนี้จริงๆ ชอบสนุกสนาน ชอบสีสัน ชอบมีชีวิตชีวา อันไหนที่มันเป็นทุกข์ อันไหนที่คิดแล้วมันไม่เป็นบวก ไม่ผลดีกับเรา หรือส่งผลเสียกับเรา เราจะไม่เก็บมาคิดนะ เราจะกองมันไว้ตรงนั้น เราจะคิดบวกและพลังบวกและสร้างความสีสันและก็ให้เป็นคนดี อารมณ์ดีในทุกๆวันนะ บางทีก็อาจจะเห็นว่าเราหัวเราะขบขัน บางทีมันก็มีเรื่องในใจนะ แต่เราก็จะจัดการกับเรื่องนั้นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะ จะให้มันเศร้าเร็วเศร้ามากเศร้านานก็แล้วแต่เราแต่ส้มเนาะ ส้มก็พยายามจะคิดในสิ่งที่ดีๆ เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ อยู่กับปัญหาให้มันได้ แล้วก็ออกจากปัญหาให้มันเร็วที่สุด ประมาณนี้ละแหมทุกคน โอ้ยอยากให้ทุกคนมาเห็นเบื้องหลัง อยากจะมีกล้องอีกสักตัวหนึ่ง ถ่ายเบื้องหลังของเบื้องหลังอีกทีหนึ่งไว้ให้ท่านผู้ชมดู ทั้งภาพทั้งเสียงทั้งนั่นทั้งนี่ ธรรมชาติและเสียงธรรมชาติแบบรอบรอบทิศทางอ่ะทุกคน <laughs> ยิ่งกับ surround อีก ทางซ้ายก็เป็นทางอันอีหยังนะหมาเห่าหมาเห่านะแม่ทางขวาก็เป็นช่างเด้บึ้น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 ลังเทือก็เป็นเจียเจียเล็กเจียยังข้างหน้าก็หมาเห่าหมาเห่าข้างหลังก็เป็นเสียงเพลงอย่างนี้แม่ทุกคนเอ้ยอยากสิแบบว่าบันทึกภาพบันทึกเสียงเบื้องหลังจริงๆให้ทุกคนเห็นแต่เราก็ต้องเนาะเอาดูแค่นี้ไปก่อนทุกคนดูแค่นี้ไปก่อนเฮ้ยบ่อยากสิโม้เลยบ่อยากสิเว้าคิดถึงกันทุกคนนะบางทีแบบว่าเราไปหาช้าก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าเรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเราไปหาเพื่อนช้ามากแล้วเราก็ยังเก็บชั่วโมงอยู่เราก็ทำคลิปด้วยใช้โทรศัพท์เครื่องนี้ทำงานด้วยมันไม่เป็นข้อแก้ตัวนะมันไม่ใช่ข้ออ้างมันเป็นเรื่องจริงงวดนี้แหละงวดนี้แหละจัดมาเลยสองเทราไบต์ทำไมต้องสองเทราไบต์เหรอทุกคนเพราะเครื่องนี้นี่นี่นี่เครื่องที่กำลังใช้ในการถ่ายทำบันทึกภาพบันทึกเสียงหรือใช้เล่นในช่องแดงช่องฟ้าหรือตอตอเนี่ย มันมีเครื่องเดียวและ memory เว้ยว้าวกับว้าวว่าถือ memory ของเรามันก็จะหมดนะ <laughs> ไม่ใช่จะหมดสิเอาใหม่ส้มตั้งสติมันเต็มเมื่อกี้ก็เคลียร์ออกแล้วทุกคนเคลียร์ทั้งแอปฟ้า <laughs> เคลียร์ทั้งรูปภาพเคลียร์ทั้งแอปตัดต่อให้เหลือศูนย์เท่าที่จะศูนย์ได้ล้าง cache แล้วล้าง cache อีกสองเทราไบต์ต้องเข้าแล้วล่ะใครผู้ใหญ่ใจดีได้โปรดเถอะช่วยหนูหน่อย <laughs> งวดนี้เด้องวดนี้เด้อได้ยินมาอยากได้สองเทราไบต์อ่ะ <laughs> ทุกคนมันจำเป็นจริงๆสำหรับครีเอเตอร์และยูทูบเบอร์เชื่อไหม ทูเทราไบต์เนี่ยตามจริงอ่ะถ้ากล้องถ่ายรูปมันก็ไม่ราคาสูงเท่านั้นเนาะแต่ด้วยความสามารถและความถนัดของเราเราใช้โทรศัพท์มือถือมันง่ายที่สุดสำหรับเราแล้วไงเข้าใจหรือเปล่าได้ยินไหมผู้ใหญ่ใจดีใครก็ได้ด้วยโปรดโยนมาให้ส้มสักเครื่องนึงสองเทราไบต์หรือหนึ่งเทราไบต์ก็ยังดีนะแต่เครื่องที่ใช้อยู่มันสอง สองห้าหกนี่แหละทุกคนมันแบบอัดอั้นตันใจแล้วคือมันเหมือนถ้าเป็นถ้าเป็นแบบว่ามันจะอุดไม่อยู่แล้วมันจะแตกปูดออกมา <laughs> ความจุมันเต็มไงมันก็จะล้นแตกปูดออกมา <laughs> ทุกคนน่าจะเข้าใจนะมันอัดอั้นไม่อยู่แล้วอะประมาณว่าเคลียร์แล้วเคลียร์อีกลบแล้วลบอีกแอปพลิเคชันของส้มก็ไม่มีอะไรมีเฉพาะใช้ในงานเท่านั้นนะทุกคนแอปพลิเคชันเกมนู่นนั่นนี่ก็ไม่ได้โหลดมาดิก็ใช้ในงานก็มีแต่งานเท่านั้นโอ๊ย ถ้าเราใช้กล้องถ่ายรูปใช่ไหม มันก็ต้องเอา memory ที่เรา อัดวิดีโอไว้ไปใส่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมทุกคน เรื่องของเรื่องคือตัดต่อผ่านคอมพิวเตอร์ไม่เป็นไม่ถนัดเลยของเราใช้โทรศัพท์อย่างเดียวเราตอนนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับหนึ่งเนี่ยในการตัดต่อโดยผ่านโทรศัพท์แล้วแอปหนึ่ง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 อันนั้นแหละแอปที่เขาใช้แบบว่าฮิตติดจอกันอยู่นั่นแหละทุกคนแต่ที่ไหนได้นะมันมันใช้ง่ายไงเพราะเราใช้เป็นแล้ว <laughs> ถ้าเรามาเริ่มใช้ตัดต่อโดยผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยเราต้องหัดใหม่หมดนะเออ เอายังไงดีวะเนี่ยกล้องถ่ายรูปเท่าไหร่ฮึที่มันแบบว่าพิกเซลแบบความละเอียดดีๆแต่ก็ลำบากอีกทุกคนมันลำบากหมด ง่ายสุดก็คือโทรศัพท์มือถือสองเทราไบต์นี่แหละหรือหนึ่งเทราไบต์ก็ได้นะผู้ใหญ่ใจดีถ้าใครจะแบบว่า <laughs> อำนวยจ่วยเอ๊ะอำนวยใจแจก <laughs> โยนมาใส่หัวส้มจากอันหน่อยหัวไม่แตกหรอกเพราะว่าเราไม่เอาหัวรับเรามือรับ <laughs> ว่าไปก็ขำไปจะมีใครได้ยินไหมเนาะ อุ้ยในการถ่ายทำของเราก็จะเป็นประมาณนี้แหละทุกคนพอได้ขำไหม ดูดูแล้วดูดูแล้วจะได้ขำไหมบางทียายนิดก็ไม่ตรงบทบางทีส้มก็มัวแต่ห่วงแต่ยายนิดก็ไม่เป๊ะบางทีตกเฟรมบางที อีกหลายๆอย่างเราต้อง พัฒนาในการแสดงแล้วก็ advance หรือไต่ระดับขั้นต่อไปขั้นเทพให้มันถึงขั้นเทพอยู่พยายามบอกยายนิดอยู่ว่าเจ้าสิอยู่ซ้ำนี่ติยายนิดเฮาต้องพัฒนาเด้มุมกล่องหนึ่งมุมกล่องสองเจ้าต้องเฮ็ดให้เป็นเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดจังใดก็เฮ็ดโลดเอาโลดเอาโลดใส่เสียงใส่เสียงแล้วก็ม่วนแล้วก็แล้วมันบ่แม่นมันเป็นการท้าทายในการทำครีเอเตอร์และยูทูบเบอร์อยู่นะใช่ไหมล่ะเออมันต้องศาสตร์และศิลป์บ่แม่นว่าอยากได้เงินเขาแต่เฮ็ดบ่จริงจังเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่คือมันก็บ่ได้เพราะว่าท่านผู้ชมเขาก็พิจารณาอยู่ว่าอันไหนพอจะกดไลค์ได้กดแชร์ได้อย่างนี้บ่แม่นว่าพุ่นนะ <laughs> ในการบอกกันทุกคนบางเทื่อก็โซโลเซเลหันซ้ายหันขวาก็บ่ถึกโอ้ย ไม่อยากสิพากแต่ก็อดฟังเอาแน่เด้อทุกคนเด้อมันเป็นชีวิตจิตใจของเฮาไปแล้วให้เฮาเลิกทำบ่บ่ถึงมันสิได้หน่อยหรือมันสิยังบ่สำเร็จหรือสำเร็จเราได้หน่อยผลประกอบการไม่ดีเราก็ทำเหมือนเดิมเพราะว่าเรารักในการอาชีพนี้เป็นแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพอีกหนึ่งรายได้ที่มันควรจะได้แต่เราก็ไม่ลดละความสามารถหรอกเราก็จะทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราก็มีความสามารถสามารถต่อยอดได้อยู่อะไรประมาณนี้เรามั่นใจในตัวเองมากเลยนะทุกคนว่าเราสามารถต่อยอดได้จริงๆเพราะว่าเราก็มีคนมีสาความสามารถนะเข้าใจปะเราเป็นคนมีความสามารถทุกคนอาจจะเห็น <laughs> อันนี้อันนี้ชมตัวเองนะชมตัวเองไม่ต้องรอให้คนอื่นชมคนอื่นอาจจะมองเข้ามาเฮ้ยส้มเก่งอันเนี้ยหน้าหวานเลยนะทุกคนยิ้มไม่หุบเลยแต่ที่ไหนได้เราก็แบ่งรับแบ่งสู้หรอกว่าเราความสามารถระดับหนึ่ง ความสามารถก็ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ในการตัดต่อมุมกล้องภาพเสียงสีเสียงการตัดต่ออะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ เป๊ะเวอร์วังเท่าไหร่แล้วแต่เราก็ได้ในระดับหนึ่งพอไปวัดไปวาหรือพอจะให้เพื่อนๆขำและหัวเราะได้ในการแสดงบางทีก็ตอนยังไม่ทำอะไร ก็พอกันซ้อมๆก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคนพอกล้องหนึ่งสี่สามสองหนึ่ง action มันก็ feel นักแสดง วิญญาณนักแสดงก็เข้าสิงทันที
พ่อกันตะโกนว่า
<laughs> มักแต่ย่ายนี่แหละทุกคนแล้วก็ตั้งเอาตั้งใจทำอยู่เด้บอกให้เฮ็ดหยังแล้วก็เฮ็ดจังซี่นะ
ซุ่มซุ่มสิย่องย่องที่เห็นบ่ย่องย่อง ซุ่มกับสิโยน
อาจจะเป็น
จับจะเออซุ่มกับสิเรียน
เอ่อด้วยสุขภาพอาจจะช้านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ยังได้อยู่ดีกว่าไม่มีคู่แสดงประมาณนี้ เราก็ทำช่องทั้งสองช่องแล้วก็สองแพลตฟอร์มนั่นแหละยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
เจ้าเจ้า
บางทีเราตั้งใจมากการนอนเว้น
เขาไม่ เออจาน
ไม่มีเลยนะทุกคนหายไปกับครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์หมดนะตอนเนี้ยแต่ก่อนนะนอนเว้นดูซีรีส์โหมีความสุขมากแล้วเราเวลาว่างเยอะมากไงมีดูคอนเสิร์ตดูซีรีส์จีนซีรีส์เกาหลีดูละคร หุยดูแบบว่าเอฟของเป็นชั่วโมงชั่วโมงเงี้ย เราก็ฟินมากเลยนะแต่ก่อนแต่ตอนนี้เหรอ ไม่ได้ดูอะไรทั้งนั้นนอนเว้นนอนกลางวันก็ไม่ได้ดูเอ้ยไม่ได้นอน มันเอาไปหมดมันคือใครนี่แหละ <laughs> อาชีพแบบครีเอเตอร์ยูทูบเบอร์โซเชียลนี่แหละเอาของเราไปหมดเลยเราไม่ได้นอนกลางวันเราไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ได้ ดูเคป๊อปอะไรป๊อปป๊อปเลยอืมบอยแบนด์อะไรเราก็ไม่ได้ดูเฮ้ย ซีรีส์จีนตอนนี้ยิ่งมาแรงนะทุกคนแบบว่าพระเอกหักมุมพระรองก็หล่อโอ้ยถ้าผ่านทะลุมิติไปนู่นไปนี่นี่เขาคิดได้ยังไงบางทีเราก็เอาไปดูที่เราไปดูบ้างนะไม่ได้ดูตลอดเอามาดัดแปลงใส่ ใส่คลิปเราก็ได้นะทุกคนบางทีหักมุมเกินซีโตนพระเอกซีโตนนางเอกว่าสั่นเฮ้ยบางเทื่อกะบื้อหลายก็หลายจนใจจะขาดใจสั่นพึบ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 ย่ามใดสิแสดงโตจักเทื่อมันตื่นเต้นหลาย <laughs> ทุกคนเป็นคือสมบ่ <laughs> มันก็เป็นแนวนั้นเด้ บางเทื่อก็ต้องเป็นแนวนั้น โอ้ย ลางเทื่อก็แบบว่า
เฮ็ดทางทางนี้บ่
หา location เนาะทุกคนบางทีตอนเนี้ย
ทางนี้
หา location ระบบชอบแบบไหนชอบสีเขียวชอบทุ่งนา ชอบต้นไม้ หรือชอบบรรยากาศบ้านๆเทบ้านเราก็ไปหามา แต่ที่แน่ๆก็คือชอบบรรยากาศสีเขียว มันทำให้ภาพและก็คลิปเราเด่นดี แต่ตอนนี้มันก็หายากแล้วเนาะแถวๆบ้านยายนิด บางทีก็ <laughs> หลังเล้าบางทีก็ต้นกล้วย บางทีก็ต้นขนุน บางเทื่อก็นอนอยู่เปลนั่นล่ะ <laughs> เฮ็ดได้เมิดถ้าเฮาสิเฮ็ด ครีเอเตอร์สามารถทำได้ทุกอย่างจริงๆทุกคน เออ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ คอนเทนต์อยู่รอบตัว
ปิ้นไปทางไหน
ทีนี้กับพ่อนะ ตอนนี้พ่อเขาก็ไม่ว่างแล้วล่ะ ในการทำ YouTube ถ้าว่างก็จะถือกล้องแล้วก็อุปกรณ์ไปทำแบบนี้แบบนี้นะพ่อ แล้วก็ถ่าย action เลยไม่ต้องซ้อม พ่อหนูเก่งนะ ไม่ต้องซ้อมเลย ทำได้ทีเดียวจวดเลยคลิปสำเร็จ เอาไหมบ่ เอาอีกบ่ มีอย่างอีกบ่ สิไปเปลี่ยนเสื้อไปเด้ <laughs> ลังเทือกำลังสิอาบน้ำ <laughs> กำลังเทือกำลังถอดผ้าสิอาบน้ำ ถือกล้องแทะแลแทะแลไป พ่อใส่เสื้อมาขัดคลิปนะเฮ็ดคลิปเฮ็ดนี่เฮ็ดนี่นี่นี่เอาแล้วล่ะบ่แล้วแล้วพอไปอาบน้ำได้ เออก็ประมาณนั้นเด้ทุกคน <laughs> บางเทื่อก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัว แต่ไม่รู้พ่อจะสุขหรือเปล่า แต่พ่อก็ดูคลิปตัวเองก็ขำตลอดนะ มีรอยยิ้มตลอด ถือว่าเราประสบความสำเร็จในครอบครัวเรานะ เพราะว่าเราดึงคนในครอบครัวสามารถมาทำคลิปกับเราได้อะไรงี้แหม บางเทื่อเขาก็อืมเอายังไงดี เอาคลิปไหนดี ถ้ามีคู่แสดงอะระบบมันจะดูนะทุกคน ถ้าเราแสดงเองอะระบบมันจะดูน้อยๆ คลิปไม่ค่อยกระเตื้องหรอกยอดวิวอะแต่ถ้าทำคู่สองคู่สามมีสามคนสี่คนเนี่ย คลิปมันจะตลก เอ้ย คลิปมันระบบมันจะดันดี คลิปเราก็จะได้ยอดวิวสูงขึ้น จริงๆ เราลองมาหมดละ เพราะว่าเราลองทำคนเดียวเราก็ลองมาแล้ว แต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ไง เราก็รอเวลาเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็สำเร็จเอง ค่อยๆปั้นช่องไปกว่าจะสำเร็จ ก็ต้องใจเย็นๆทุกคน ไม่มีใครสำเร็จโดยตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ เราก็ไปสังเกตห้องใหญ่ๆ พอห้องใหญ่ๆ กว่าเขาจะสำเร็จกว่าเขาจะถึงจุดนี้ เขาก็ผ่านเหมือนเราแบบนี้แหละ <laughs> นี่คือการให้กำลังใจตัวเองนะทุกคน <laughs> เป็นการให้กำลังใจตัวเองไง ใครไม่ให้กำลังใจเราเราให้กำลังใจตัวเองก่อนเนาะทุกคนเนาะ นี่มาดูสี location บ้านยายนิดก็จะประมาณนี้แหละ มีเรา มีต้นกล้วย มีต้นมะพร้าว <laughs> สังกะสีนี่ เอ ไอ ก็มากเด้ก็มากอีกในเด้อสังกะสี เอ้ย ก็มากอีกในเด้อ เอ ไอ เอ้ย สังกะสีมันสิมาอีกอยู่ แต่ตอนนี้คลิปก็เดินทางยอดวิวไปได้ดีนะจ๊ะทุกคน เราก็เปลี่ยนกันทำ เปลี่ยนกันทำกับยายนิดนี่แหละ บางคน ตอนเนี้ยแต่ก่อนหรือตอนนี้ดิเอาตอนนี้ก่อนนะตอนนี้เราตั้งกล้องสองกล้องนะคะกล้องยานีกับกล้องส้ม แต่ก่อนเราเอาแต่กล้องส้มแต่ memory นี่แหละความจุของส้มมันเต็มก่อนก็เลยให้ยายนิดเอากล้องตัวเองมาบันทึกแล้วเราก็ทำเป็นเหมือนว่าทำครั้งเดียวของยายนิดกล้องนึงของส้มกล้องนึงแล้วก็ตัดต่อลงคนละวันในคลิปเดียวอะไรประมาณนี้ความเขาเรียกความเป็นต้นฉบับก็เป็นของใครของเราเพราะว่าเราเอาวิดีโอของใครของมันมาตัดต่อ ส้มนี่แหละเป็นคนตัดต่อให้ยายนิดเพราะว่ายายนิดยังตัดต่อไม่แข็งแรงไม่ดีพอเพราะว่าในการตบมุกตกฉากกดตกดนตรีอะไรเงี้ยตบดนตรีมันก็ยังไม่ถึงกับแบบว่าผามพามอะไรเงี้ยมันก็เลยจำเป็นต้องให้ส้มทำให้ก่อนให้ยายนิดช่วยดูมุมกล้องให้ช่วยนิดช่วยดูว่าเออตรงนี้ยังไงตรงนั้นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มุมกล้องก็จะมีเริ่มจากมุมกล้องหนึ่งมุมกล้องสองอีกหน่อยก็จะมีมุมกล้องสามนะเราต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ มือนี้ก็โอ้ย เสาร์อาทิตย์ไม่ได้นอนกลางวันอย่างที่บอกเลยทุกคนเสาร์อาทิตย์นี้เร่งหาคลิปหาคอนเทนต์กับยายนิด <laughs> ทั้งสีเรียนหนังสือทั้งสีเฮ็ดงานทั้งสีเฮ็ดคลิปนี่แหละยายนิดว่าแล้วโอ้ยเฮาคือขยันแต่ว่า เหรียญเหรียญมันคือบ่ขยันคือเฮาว่าสัญญานิดว่า <laughs> มันก็ขยับทีละเซนนั่นแหละมันก็ขยันขยับอยู่ขอให้เราขยันลงแค่นั้นเนาะทุกคนว่าไหมก่อนที่เราจะเติบโตก่อนที่เราจะสำเร็จเราก็ต้องเริ่มต้นก่อนถ้าเรามีรากฐานความมั่นคงหรือภูมิต้านทานยังไงช่องเราก็เติบโตแล้วก็อยู่รอดแน่นอนไม่ไม่ไม่ต้องเจอติดแดงติดเหลืองอะไรเลยเพราะว่าเรารู้แล้วว่าเราต้องเริ่มต้นแบบไหนถ้าใครเริ่มต้นผิดหรือไม่รู้แนวทางจริงๆมันก็จะผิดตั้งแต่ต้นมันก็จะลำบากตอนหลังอย่างที่เคยบอกทุกคนไว้ว่าให้ทำให้มันถูกต้องไว้ก่อนอย่ามาแก้ทีหลังไม่ใช่ว่าทำไปเดี๋ยวมันผิดแล้วค่อยแก้พอมันแก้ทีหลังมันลำบากนะ ลำบากก็คือระบบก็ดูแล้วว่าเราเคยผิดไง เข้าใจทุกคนเข้าใจเหมือนเราไหมเอ้ยอาจจะพูดวกไปวนมานะบางทีอาจจะพูดแบบว่าสลับไปสลับมาช่างมันเถอะเราก็ตั้งใจพูดนะนะเราจะแนะนำในสิ่งที่ดีๆและถูกต้องกับทุกคนถ้าใครคิดว่ามันถูกก็ทำไปถ้าใครคิดว่ามันผิดแล้วมีคำว่าเอ๊ะอยู่ในใจอย่างเงี้ยให้เราพึงระวังไว้เลยว่าเอ๊ะนั่นมันต้องผิดแล้วก็เปลี่ยนมาทำใหม่ให้มันถูกมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตอนแก้ทีหลังนะทุกคนมื้อนี้ไว้สำนีกันเด้อสวัสดีจ้า